จะเทศนาเรื่อง ธาตุให้ฟัง ธาตุมันก็เคยอธิบายมาแล้วล่ะหลายครั้งหลายหนนั่นแหละ เมื่อจะอธิบายถึงเรื่องธาตุ ให้ตั้งใจให้เป็นกลาง คำว่าใจว่าใจในที่นี้นะ ให้อยู่ที่กลางนั่นแหละ ไม่คิดนึกส่งไปมาหน้าหลังทั้งไหนทั้งที่ไหนทั้งหมด ตั้งมาเป็นกลางเลย จึงจะฟังธาตุออกฟังธาตุถูก ถ้าไม่งั้นฟังธาตุไม่ถูกหรอก ถ้ายังคิดเอ็นเอียงไปไปเห็นผู้เห็นคนเห็นสัตว์สาสิ่งเห็น วัตถุเข้าของเงินทองสารพัดทุกอย่าง มันไม่เป็นกลาง ความเป็นกลางนั่นแหละ ตั้งไว้จะเป็นกลางนั่นนะ ฟังเทศน์จึงค่อยได้ความ เทศเรื่องธาตุกับของเก่านั่นแหละไม่พูดถึงเรื่องของใหม่ครับ แต่ไหนแต่ใดก็พูดถึงเรื่องของเก่า ธาตุในที่นี้ หมดทั้งโลกเป็นธาตุทั้งนั้น คือธาตุทั้งสี่นั่นเอง ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ วัตถุทั้งปวงหมดเกิดจากธาตุเดียวกันทั้งนั้น ที่เป็นวัตถุเป็นคนเป็นสัตว์สารสิ่ง เป็นวัตถุสิ่งของหมด ล้วนจะเกิดมาจากธาตุ นามธรรมก็เป็นธาตุ คือแตกออกไปจากรูปธรรม จิตใจที่คิดนึกส่งสายไปมาสารพัดทุกอย่างติดของผูกพันนะจะสู่ธาตุ คือตาเห็น นั่นเขาเรียกว่าธาตุอันหนึ่ง ตาเห็น รูปก็เป็นธาตุอันหนึ่ง ตาผู้ไปเห็นนี่ก็เป็นธาตุอันหนึ่งรูปมันที่ ตาไปเห็นนี่ก็เป็นธาตุอันหนึ่ง ความรู้สึกคือภายในก็เป็นธาตุที่นั้น หูได้ยินเสียง ก็เป็นก้อนก็เป็นธาตุอันหนึ่ง เสียงที่หูที่ได้ยินมานั่นก็เป็นธาตุความรู้สึกนั่นก็เป็นธาตุอันหนึ่ง จมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรสกายถูกสัมผัส เหมือนกันหมด เป็นสามสาม เรียกว่าธาตุสิบแปดสามหกก็สิบแปดนาที นั่นเป็นธาตุแต่ละอย่าง นอกจากนั้นอีกพรรณนาไว้มากมายหลายอย่าง ถึงเรื่องว่า คนที่มี โทสะก็เรียกว่าโทสะธาตุโมหะธาตุ โทสะธาตุโลภะธาตุโมหะธาตุ เป็นธาตุแต่ละอย่างละอย่าง พูดถึงเรื่องธาตุแล้วกว้างขวางมาก สิ่งนั้นกว้างหมด ที่ตัวของเราใช้อยู่นี่ ที่เอามาใช้ในตัวของเราเนี่ยแหละ ใช้เราเนี่ยให้เป็นให้เป็น ให้มัน ให้ปั่นป่วน วิ่งว่อนใช้อยู่ตลอดเวลา คือใช้ตัวของเรา ให้เกิดกิเลสให้เกิด ความโลภความหลง ไม่ใช่ตัวของเรานี่ ถ้าธาตุนั้นแปลว่าของทรงอยู่อย่างนั้น คนไหนเกิดขึ้นมา มารับ เอาไปคนละนิดละหน่อย เอาไปไปใช้ แล้วก็ตายไปคนอื่นเกิดขึ้นมาก็มารับเอาไปใช้ ใช้แล้วก็ตายไป ตายไปไม่ใช่ตายเปล่า มันเอา ความยึดความถือนั่น ไปด้วย อย่างเช่นความรัก ความชัง มารักเกิดมามารักเอาธาตุนั่นนะ มาเกลียดมาโกรธมาชังกับมาชังเอาธาตุนั่นแหละ ทำให้ใจเศร้าหมองทำให้ใจไร้ผ่องใส ตายไปเลยเป็นทุกข์ตกนรก อันนี้เรียกว่าธาตุคือของติดอยู่มีอยู่ กลับมาของเก่านั่นแหละ ใครมาก็มาของเก่าให้เราไปใช้ คนไหนคนไหนเกิดขึ้นมา แล้วเอาของเก่า ลองคิดดู มันหายไปเป็นไหม ความโลภความโกรธความหลง มัวเมาประมาททุกอย่างหายไปเป็นไหม หายจากโลกเป็นไหม ไม่หายมีอยู่อย่างนั้น เกิดขึ้นมาได้เลย มันเอาเลย คือมายึดเอาเลย แต่ของนั้นจะไม่บกบางไปไหนคนนั้นมายึดเอาคนนี้มายึดเอามันก็ไม่บกบางไปไหนเขามีเท่าเก่านะ ทิ้งไว้ในโลกนี้ก็เท่าเก่านะ ไม่หมดไปไหนของเก่า นั่นเรียกว่าของเก่ามัน เทศนากับของเก่า มาชี้ของเก่าแล้วเนี่ย นี่เรียกว่าโลกธาตุ ผู้ใดไม่เห็นโลกธาตุผู้มาเห็นธาตุนี้ ตลอดหมด ทั่วหมดทุกแห่งทุกหนเป็นเรื่องธาตุทั้งนั้น จิตใจมันก็ ผ่องใสเบิกบานที่แต่กันเห็นด้วยใจจริงจัง เบิกบานไง มันไม่ยึด มันเห็นเป็นธาตุมันไม่ยึด จึงไม่ตั้งใจเป็นกลางกลางได้ มันจึงก็ฟังถูก ฟังของมันนี่ ถ้าหากไม่ตั้งใจเป็นกลางไม่ถูกหรอก พูดไปก็เลย มัวเมาเข้าตัวหมด ถ้าหากพูดเป็นธาตุแล้วตั้งใจเป็นกลางนะพูดเป็นเรื่องธาตุแล้ว ไม่เข้าทางโน้นทางนี้แล้วนั่นเห็นเห็นเป็นเห็นตัวของมันเห็นตัวธาตุแท้เลย เช่นความโกรธเกิดขึ้นมา บุคคลนั้นไปรับออก ไปยึดเอาเป็นเป็นตัวของเราแล้ว มีดีทั้งหมด พูดออกไปหยาบคายสารพัดทุกอย่าง พูดสาสาเสียเสียให้เขาเจ็บอกเจ็บใจเป็นของดีของเราทั้งหมด เพราะมันเข้าเรา แต่หากคนอื่นไปได้ยินเขาคนอื่นเห็นเขา มันไม่ใช่ของดี ของเลวทราม คำที่ ไม่น่าพูดเอามาพูดคำที่ ไอ้ ไม่น่าใส่ร้ายป้ายสีเขาก็เอามาพูดใส่ร้ายป้ายสีเขาทุกสิ่งทุกประการ นั่นแหละคนที่เป็นกลาง ใจเป็นกลางก็เหมือนกันนั่นแหละ พูดถึงเรื่องธาตุไปเห็น รู้ได้ชัดเจนขึ้นมาพูดถึงเรื่องธาตุ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดในโลกนี้ ในตัวของเราทั้งหมดในโลกทั้งหมด ล้วนแต่จะเป็นธาตุด้วยกันทั้งนั้น มันก็ไม่ยึดเลยสิแล้ว ทั้งเมื่อเห็นกันนะ ปล่อยวาง ให้เป็นธาตุแต่อย่าไม่ถือเอาเป็นตนเป็นตัวไม่ถือเอาเป็นของเรา มันก็อยู่อย่างนั้น สนุกดูสนุกเห็น พิจารณาให้เป็นธาตุอย่างนั้นจึงค่อยภาวนาเป็นใช่พอภาวนาเป็น ให้มันจิตเป็นกลางไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว ถ้าหากว่า จิตหวั่นไหว งอแงคลอนแคลนอยู่ ก็เอาไว้ไปก่อน ให้พิจารณาเป็นธาตุโดยโดยอนุโลมไปก่อน ยังไม่ถึงขั้นขั้นนั้นหรอกพิจารณาโดยอนุโลม คนทั้งปวงหมดเห็นเป็นธาตุทั้งนั้นน่ะ เห็นเลยนั่นทั้งนั้น แต่ไม่เห็นตามเป็นจริงด้วยใจของตนจริง คันเห็นชัดตามเป็นจริงหัวเราะฮาเลย คนเราถือว่าแท้ของ ถ้าไม่ถือไม่เป็นไม่เป็นของเราไม่เป็นของใครทั้งหมดมีอยู่ทั่วมีอยู่อย่างนั้น เรียกว่าลงสภาวะอันหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ธาตุนั้น อย่างมันเกิดขึ้นมาที่ตัวของเรา ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมาที่เรา มันหายไป ความรักความชังเกิดขึ้นมามันก็หายไป ทุกคนต้องมีด้วยกันทั้งนั้น เวลานี้มันไปไหน เนี่ยมันก็หายไปหนึ่ง มันเป็นอยู่อย่างนั้นจึงเรียกว่าธาตุ คนในไปยึดออกมาเป็นของตนคนนั้นก็เดือดร้อนวุ่นวาย คนไม่ยึดก็ปล่อยวางเฉย เป็นของ อยู่สภาพตามเดิมของมัน เรียกว่าสละคืนนะคำว่าสละคืน คืนไม่ให้มันจ้ะ ให้ความโลภความโกรธความหลงและกิเลสทั้งหลายคืนให้มันหมด นั่นก็อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากอันตรายอันตรายทั้งของไม่มีเดือดร้อนทั้งสิ้น วันนี้อธิบายถึงเรื่องธาตุเท่านี้แหละไม่ต้องอธิบายมากมายมันครอบหมดทั้งโลกเลย ฟังเทศก็ทำใจให้เป็นกลางกลาง ถึงจะ รู้เรื่องที่ท่านเทศถึงเรื่องธรรมที่เรียก เทศถึงเรื่องธาตุเรียกว่าธรรมธาตุ การภาวนาก็เหมือนกัน ถ้าตั้งใจเป็นกลางกลางซะแล้ว มันก็หมดเรื่อง ไม่ต้องเกี่ยวข้องผูกพันอะไรทั้ง ความเป็นกลางกลางนั่นน่ะมันไม่ลงปัจจุบันเลย ไม่คิดอดีตอนาคต เป็นตัวภาวนาในตัวคือมันเห็นใจของเรา ใจแปลว่ากลาง ใจมือใจเท้าใจไม้อะไรต่างๆอยู่ตรงกลางนั้น แม้แต่ใจคนก็ยังชี้เข้ามาทางกลางอก นั่นแหละตัวใจ ถ้าลงกลางถึงกลางเมื่อใดแล้วนั่นแหละตัวใจ ให้อยู่นั่นเสียก่อน อย่าไปคิดนึกถึงเรื่องอะไรทั้งหมด ให้เห็นตัวนั้นได้ก่อน อะไรมันออกจากกลางมาทางนั้นแหละ ถ้ามันมีหนึ่ง มันก็ไม่มีสองมีสาม ถ้ามีกลางก็มีไม่มีอดีตอนาคต มีไม่มีกลางก็ไม่มีดีมีชั่ว ทั้งตัวกลางนั้นไม่ไม่ดีไม่ชั่วหรอก เฉยๆอยู่ หรืออยากจะรู้จะเห็นตัวกลางเป็นยังไง เราต้องกั้นใจ สักพักหนึ่งลองดู ลองกั้นดูเดี๋ยวนี้ก็ได้ กั้นสักพักหนึ่ง มันมีอะไรในที่นั้น ความโลภความโกรธก็ไม่มีโทสะมานะทิฏฐิไม่มีทั้งหมด ความรักความชังก็ไม่มี มันเฉยๆอยู่ ไม่คิดบาปคิดบุญไม่คิดดีคิดชั่ว แต่ไม่ใช่เฉยอยู่ การกั้นลมหายใจนั้น เขายังใช้ทั่วไปถึง การเจ็บการปวดกั้นลมหายใจเลยนะ ในขณะชั่วกั้นลมหายใจนั้นมันก็หายไปเจ็บปวดนั่นก็ดี เรามาใช้กันลองดู ในเวลาที่โทสะมานะและความ เกลียดความชังเกิดขึ้นมาเนี่ยลองมาใช้กันลองดูสิ กั้นลมหายใจนะ มันจะหยุดไปพักนึง ขณะที่ลมหายใจไม่มี แต่ลมหายใจเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ ของเก่านั่นแหละเพราะฉะนั้นแหละ หัดหัดสมาธินั่น ให้เข้าถึงจุดนั่นแหละ มันจุดไม่มีอะไรนะ หัดอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้ก็หัดเพื่อให้เข้าถึงนั้น เมื่อเข้าถึงนั้น แล้วมันจะอยู่ได้นานๆไม่เหมือนเรากลั้นลมหายใจ มันค่อยเย็นลงไปเย็นไปสงบลงไป เข้าถึงจุดนั้นแล้วก็ สบายเลย จะสบายจะเอาสบายอะไรอีกนอกจากนั้น มันสิ่งที่ไม่มีอะไรนั่นน่ะ มันสงบเย็นอยู่รู้ตัวอยู่นั่นน่ะ มันก็แสนสุขสบายได้ดี จะไปหาความสุขสบายที่ไหนอีก ไปคิดถึงบ้านถึงเรือนคิดถึงลูกถึงหลาน คิดถึงการถึงงาน เอาไว้ต่างหากอันนั้นมันให้คิด ไม่คิดมันก็คิดเองหรอก เวลาทำสมาธิภาวนาเข้าถึงตรงนั้นได้ก่อน มันก็จะหาความสงบสุขนั้นให้ได้ก่อน แล้วมันค่อยออกไปเวลามันออกจากสมาธินั้น วิ่งก่อนไปเองหรอก แต่ว่ามันมีสติอยู่ รู้อยู่ว่า มันไปหาอะไรมันประโยชน์อะไรมันมีความรู้ตัวอยู่ ตอนนั้น มันค่อยมีอุบายปัญญาขึ้น ดีกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนนั้น มันวิ่งเราได้จนหัวซุกหัวซน เออจากหัวนอนไปตีนอะไรหรอก ว่าแต่ดีเรื่อยไป เราหัดเข้าถึงความสงบมันแล้ว มันของไม่มีอะไรมีแต่ความรู้สึกอยู่นั้น อยู่ได้นานทั้งเท่าไรก็ตาม แล้วออกไปคราวนี้นะมันจะรู้ตัวเห็นเห็นเห็นความจริงนะครับ มันจะรู้ตัวมันนะ วิ่งว่อนหัวชุกหัวโสดเลย กลางวันกลางคืนนอนหลับแล้วก็ฝัน แท้ที่จริงอ่ะ ของนั้นไม่ใช่ของดี เพียงแต่มันใช้เราเฉยๆถ้าหากเราบังคับใจอยู่แล้วมันไม่ไปหรอก ให้หัดเข้าถึงตรงกลางนะเสียก่อน มันนิ่งแน่วอยู่ สงบเต็มที่ มันจะอยู่ได้นานสักเท่าไรก็อยู่ไปเถอะ นำหาความสุขก็ต้องมันได้ความสุขก็เอาละเพราะแค่นั้นไปก่อน
ที่ เรา ภาวนาอะไรก็ไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่พิจารณาอะไรก็ไม่พิจารณาไม่มีเรื่องพิจารณา อันนั้น เป็นเพราะ เราเซ่อซึม ไม่รู้จักที่พิจารณา แท้ที่จริงมีอยู่ ของเรามีหมดเรื่องทั้งหลายนี้ ถ้าหากเอาปัญญาไปสอดส่องไว้พิจารณา ก็จะเจอตัวของมากอยู่ในที่นั้น เหตุนั้นจึงว่า เราก็มาตั้งใจปฏิบัติ ฝึกหัดแล้ว ทุกผู้ทุกคน จงน้อมเอาสิ่งเหล่านี้จงน้อมใจเข้าไปพิจารณา สิ่งทั้งหลายนี้แหละ นอกจากเราพิจารณาแล้ว นอกจากเราจะพิจารณาแล้ว ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใด ที่เราจะทำ เรียกว่ามาทำความเพียรภาวนาดี คือให้พิจารณาเท่านี้ก็พอ ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะเรียกว่าเรามาภาวนาพิจารณาเท่านี้แหละ เหตุนั้นจึงว่า ให้ตั้งใจอุตสาหะวิริยะประกอบความภาคเพียร ทำโดยความไม่ประมาทจะ เห็นอำนาจอานิสงส์ ของการพิจารณา ค่อยทำใจให้ สงบ ค่อยผ่อนลมหายใจ ให้อ่อนๆลงให้ค่อยๆลง จนจับจิตได้ คือว่าลมหายใจท่านผ่อนลงผ่อนมันก็ อารมณ์ต่างๆมันก็ค่อยผ่อนลงตาม เราจึงจับ เอาอาการนั่นน่ะอาการที่มันผ่อนลงนะ กำหนดลงแน่วแน่ลงนั้นนั่นน่ะ คำว่าอารมณ์อารมณ์มันก็สมกัน คือมันมีลมมันเอง ลมผ่อนมันก็ผ่อนตาม ยากความเจ็บความปวดต่างๆเนี่ยกั้นลมหายใจ อดทนจนกั้นลมหายใจ อดเอา เลยผ่อนลงผ่อนลงจนกั้นลมหายใจ มันก็หายค่อยหายค่อยเบาไป อันนี้เราจะจับลมเราจะจับอาการของใจ มันผ่อนลงอย่างนั้นแล้วเราก็จับอาการนั้น อย่าไปถือเอาลม ให้ถือเอาผู้รู้ผู้ผู้มันสงบมัน ผู้มันอยู่คงที่ ไม่มีอะไรหรอก นอกจากนั้นไม่มีอะไรถึงมีก็ไม่มีประโยชน์ คนตายไม่เห็นมี รู้สึกอะไรมันมีคนเป็นอยู่ยังไปรู้สึก เหตุนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะผู้รู้นั่นน่ะยังมีอยู่ผู้รู้นั่นสำคัญกว่าสิ่งอื่นหมด จึงค่อยจับกับผู้รู้นั้นคนเดียว สิ่งอื่นมันก็วางไปหมด กำหนดอย่างนี้จึงจะได้ความสงบ
การรีบเร่ง เพื่อก่อความเพียร ภาวนา เราพอที่จะมองเห็นแล้ว ว่า ใจอยู่ตรงไหน ใจเป็นอาการยังไง จึงรีบเร่งทำจะให้พอให้มันทันกับกาลกับเวลา สมัย อยู่ช้าไป มันจะไม่ทัน กาดถ้าเราทันตลาดคือทันกาดนั่นเอง รีบเจียรีบพาย อย่าให้มันสายดอกบัวจะเหี่ยวเข้ามา ตัวของเรามันเหี่ยวไปทุกวันทุกวัน รีบแจวจะรีบพายจะอย่าให้มันสายเกินไปเกินควร ในเวลานี้เรียกว่า เวลาพอสมาสมควรถ้าหากเป็นดอกบัว ก็ ยังมาทันร่วงหมด ก็มี เยี่ยมคอบานเนี่ยก็มีที่เวลานี้ พอมีกลิ่นหอมบานๆด้วยก็มี
ชีวิตมีเครื่องหมาย ในขณะที่ว่ามันกำลังบานคือเรายัง รู้เห็นเป็น ความจริงอยู่ จึงเรียกว่ามันบานอยู่ ยังยอมรับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ มันเรียกว่าบาน ทั้งหนุ่มและแก่ เรียกว่าบานแล้ว มันรับธรรมะคำสอนพระเจ้าเรียกว่าบานแล้ว เพราะมันแก่มาทุกวันทุกวันจนกระทั่งป่านวันนี้แล้ว ได้ยินได้ฟังแล้ว นี่ชื่อว่าบาน ถ้าหากนิ่งนอนใจ ไม่ฟักใฝ่ถึงคุณงามความดีเรารักษาจิตใจของเราไม่ได้ จิตใจของขวดแกว่ง ไม่อยู่นิ่งนอนได้ ไปวันข้างหน้าหรือ เดือนหน้าปีหน้า ก็ไม่ทราบว่ามันจะ อยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ ไม่ทราบจะได้ยินอย่างนี้หรือไม่ ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นจงตั้งใจทำสมาธิภาวนารักษาความสงบอบรมให้เข้าถึง เอกคตาลงสมลงอภินัยลงเอกคตาจิต ให้ลงปัจจุบัน ลงปัจจุบันแล้วหมดเรื่อง ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีการส่งสายไปไหน อารมณ์ความหมดเรื่อง ความการที่ลงปัจจุบันนั้นรักษาอุบายนั้นไว้ กำหนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนั้นปัจจุบันนั้นเนี่ย เป็นการชำระ แก้ไขตนเองในตัว ลงถึงอัปปนาแล้วมันก็ ให้ลงถึงอุปจาระจิตแน่วแน่ลงไปอารมณ์อันเดียว พิจารณาเรื่องเดียว อยู่ในที่เดียว เพราะนั้นไอ้สิ่งที่เราต้องการและปรารถนา ถ้าหากว่า พิจารณากันแล้ว เรียบร้อยแล้ว มันรวมลงเป็นอัปปนา มันเป็นเอง ไม่มีใครแปลงไม่มีใครแต่ง ไม่มีใครใครบอกใครสอนมันเป็นเอง นั่นเรียกว่าจิตพัก พักทั้งหนึ่งซะก่อน แต่สิ่งที่ปรารถนาแท้นั้น คืออุปจาระ แต่อุปจาระนั้น อย่าไป บังคับให้มันคิดค้น ถ้าคิดค้นมันจะส่งสายไป มันอยู่ในที่นั่นน่ะ สงบอยู่ในที่นั่นน่ะพิจารณาในที่นั่นเห็นในที่นั่นน่ะ ค้นให้ค้นในที่นั่นน่ะ ไม่ต้องค้นออกไปที่อื่น ถ้ายังไม่ทันค้นก็ให้อยู่ด้วยความอยู่ความสงบนะจ๊ะ ถ้าหากว่ามันมีเรื่องที่จะคิดค้นก็ค้นในที่นั่นน่ะ จึงจะเป็นสมาธิภาวนา เพราะนั้นจึง รีบเร่งทำ เสียอย่าให้เสียเวลาเวลา
อาจจะทำความสงบ อบรมภาวนาครั้ง ภาวนาไม่ใช่ของ ง่ายไม่ใช่ของยาก แท้ที่จริงนั้นทุกคนจะต้อง หัดทำความสงบ เรื่องใจนั้น มันวุ่นวายด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีการพักผ่อน ไม่มีการทำความสงบ แต่เกิดขึ้นมาแต่ยุ่งกันอยู่นั้น